อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับนี่มันนอนดิ้นกันใหญ่นะครับนี่ นอนดิ้นกันอยู่ในป่าหญ้านะครับมีตัวอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยโอ้ดิ้นกันใหญ่เลยอ้าวมีวัวครับวัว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  อ้าววัวมีหมามีหมามีหมา อ้าวหมา เอาวัวหมาอีกตัวหนึ่ง อ้าวมีควายครับควาย อ้าวมีม้าลายครับม้าลาย อ้าวมีช้างอีกตัวหนึ่งครับ อ้าวมีหมาครับหมาหมานี่หมา อ้าว เดี๋ยวเรามาปล่อยมันวิ่งเล่นกันหน่อยนะครับ วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกัน อ้าว อ้าว อ้าวอ้าววิ่งล้มกันไปหมดเลยนะครับ อ้าว เอ้าเอ้าวิ่งกันใหญ่เลย อ้าว อ้าวม้าลายเดินไปไหนเนาะนะ เอ้า เดินมาม้าลายเดินมาม้าลายเดินมา อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย